และนี่คือบ้านของเราที่ประเทศ Germany ค่ะ บ้านหลังนี้เราอยู่มาก็ 6 ปีแล้วนะคะ แต่บ้านซื้อเนี่ยมาตั้งนานแล้วเป็นบ้านของสามีนะคะ ย้ายมาอยู่หลังจากที่แต่งงานกันนะคะ แล้วก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าหลาย ๆ อย่างต้องทำเองค่ะ อย่างการทำสวนเนี่ยเราไม่ได้จ้างเขาทำนะคะ เพราะว่าสวนเรานิดเดียวเองแมวดิ้นตายว่างั้นนะคะ แต่พอทำงานทำสวนเอาเข้าจริงเอ้ยเรื่องใหญ่อยู่เด้อฉันไม่เคยคาดฝันเลยว่าฉันจะต้องทำเองทุกอย่างแบบนี้ว่าบาปคนไทยในต่างแดนนี่เก่งนะเธอเอามาเริ่มที่เราเลย หลังจากที่ตัดหญ้าเก็บสวนกันมานะคะคือซึ่งเล่นใหญ่กันเลยนะไม่เคยตัดหญ้าเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิต เราก็เอาขยะนะคะมาทิ้งที่นี่ค่ะ ที่เยอรมันเนี่ยเขามีการทิ้งขยะแบบแยกนะคะ แต่เราให้สามีลงไปทิ้งนะเพราะเราร้อนมากเราก็นั่งรออยู่ในรถ แต่คนเยอรมันไม่มีการสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดแอร์ให้เมียเย็นฉ่ำๆนั่งรอในรถ ไม่มีจ้าฉันก็นั่งร้อนบนไป หลังจากที่ทิ้งขยะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาซื้อดอกไม้ต้นไม้ แล้วก็มาซื้อหินเราจะปูหินนะคะ ปูด้วยตัวเองเลยครั้งนี้เอาสีเล่นใหญ่อย่างที่บอก เรามาซื้อที่นี่นะคะ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบราคาแล้วใด ๆ ก็ถือว่าราคาดีอยู่นะคะ นี่หิน 25 กิโลเป็นกระสอบนะคะ ซึ่งราคา 10 ยูโรก็ประมาณ 400 บาทนะคะ ลองซื้อไปก่อน 3 ถุงว่าเออทำได้ไหมนะคะ และนี่ก็คือบริเวณสวนของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้เราเกลี่ยหน้าดินเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งเราไปดูมาจากในเว็บไซต์ในตอตอนี่แหละเออเขาบอกว่าให้รดน้ำก่อนเกลี่ยพื้นดินให้เรียบนะคะ แล้วก็เอาผ้าปูแล้วก็ปูหินลงไปนี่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 ใกล้เสร็จแล้วค่ะทุกคน แต่ยังไม่เสร็จดีนะคะ ต้องไปซื้อหินเพิ่มค่ะ เป็นไงบ้าง เก่งไหมไหวทำเป็นแล้วนะคะ มื้อเย็นก็กินบูเรต้าง่ายๆไปนะคะ เพราะว่าบ่ไหวจริงๆค่ะ วันนี้ทำสวนทั้งวันเลย ไปแล้วจบการเล่าเรื่องคนไทยในต่างแดน